เฮ้ยบ๊อบตื่นได้แล้ว ตื่นตื่นเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทัวร์ลง รายการทัวร์ลงที่ไม่ต้องการทัวร์มาลงนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นบ้านเกิดของดาอแมนดาชลิสาออฟจัมที่เพิ่งได้รับมงกุฎมาล่าสุดนะฮะสำหรับ อี พี ที่แล้วเราก็พาทุกท่านเนี่ยไปทำความรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสวยละไม้คล้ายคลึงกับบอมเบย์แล้วนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับผู้ชาย แซ่บแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องแบงค์ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ จากคณะเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมสาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการจัดการชายฝั่งครับผม
วันนี้นะคะบอกไว้เลยว่ามีช็อตเด็ดๆปังๆแน่นอนค่ะ จะสนุกขนาดไหนตามกันมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงแรกนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คอินนะคะ
เช็คอิน
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็อยู่ที่คณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยอยากจะถามว่าทำไมน้องแบงค์เนี่ยจึงเลือกเรียนที่นี่คะ
คืออย่างแรกนะครับคือว่าอยากเรียนมหาลัยที่ใกล้บ้านอ่าแล้วก็ผมนะครับมีความสนใจในด้านทะเลอยู่แล้วแล้วก็มอวิทยาเขตภูเก็ตนะครับมันเปิดเป็นปีแรกผมเลยแบบมีความสนใจที่จะมาเรียนที่นี่ครับ
พี่บอมเบย์ก็มีความสนใจทางด้านทะเลมากๆครับเพราะพี่บอมเบย์เนี่ยถ้าโดนที่เนี่ยในขาเนี่ยถ้าถ้าถ้าโดนน้ำเนี่ยจะกลายเป็นเกล็ดแล้วก็จะเป็นนางเงือกทันทีนะคะ
ผมผมว่าพี่น่าจะเป็นนกเงือกมากกว่า
คุณผู้ชมคะโดนแล้วค่ะหนึ่งดอกดอกแรกนะคะวันนี้นะคะอยากถามจังเลยค่ะว่าตรงนี้มันเหมือนพี่บอมเบย์สัมผัสได้ว่าเหมือนอยู่บ้านมันเหมือนอยู่นอกโลกนะอยู่เรื่องที่พี่บอมเบย์เคยจากมาค่ะที่นี่คือที่ไหนเอ่ย
อ๋อ นี่คือแผนที่จังหวัดภูเก็ตครับผมอ่า
อ๋อนี่ก็คือเราสามารถชมแผนที่ของจังหวัดภูเก็ตได้ทั้งหมดที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคณะผมนะครับมีสามสาขาด้วยกันสาขาแรกนะครับคือสาขาเทคโนโลยีและการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับจะเรียนเกี่ยวกับการจัดการการควบคุมแล้วก็การฟื้นฟูมลพิษทางดินนะครับแล้วก็อากาศแล้วก็น้ำสาขาที่สองนะครับคือสาขาเทคโนโลยีและภูมิสารสนเทศสิ่งแวดล้อมนะครับผมจะเรียนเกี่ยวกับการทำแผนที่การสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็สาขาที่สามที่ผมได้เรียนนะครับคือสาขาวิทยาศาสตร์ทะเลและการจัดการชายฝั่งนะครับผมจะเรียนเกี่ยวกับการสำรวจทรัพยากรใต้น้ำแล้วก็การจัดการชายฝั่งนะครับผม
ถามน้องแบงค์ว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยกิจกรรมอะไรที่ชอบมากที่สุดในที่เนี่ย
กิจกรรมที่นี่นะครับคือว่ามอครับมีหลายวิทยาเขตแล้วแบบเวลามีการแข่งกีฬาครับเราได้ไป
ค่ะอยากฟัง
ต่างจังหวัดไปเจอเพื่อนต่างวิทยาเขตได้ทำความรู้จักกันมันไม่ใช่แบบแค่อยู่ในวิทยาเขตเราอะครับ
น้องน้องแบงค์นี่คือเล่นกีฬาอะไรคะ
เอ่อบาสครับ
บาสจิ้ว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 อันนี้พี่พี่เมย์เข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้องแบงค์ค่ะนอกจากที่น้องแบงค์เนี่ยจะชุดบาสเก่งเรียนเก่งแล้วเนี่ยยังมีรายวิชาอะไรที่น้องแบงค์เนี่ยชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
อ๋อวิชาดำน้ำครับ
วิชาดำน้ำพี่เบย์ทำบ่อยนะคะเวลาที่ร้องเพลงไม่ได้นี่พี่เบย์ก็ใช้วิชาดำน้ำบ่อย
ไม่ใช
คน่ละดำน้ำกันใช่ไหมคะ
นั่นนั่น นั่นลงถึงแล้ว
โอ้ ดูจับเขาด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ไปเรียนรู้ทักษะการดำน้ำที่ผมได้เรียนรู้จากที่นี่นะครับผม
ดำน้ำ ตุยแน่ๆใส่วะดำน้ำพี่พงเบย์ก็เคยดำตอนเด็กๆนะคะแต่สำหรับที่เราเคยดำในคลองกับที่เราดำเนี้ยอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้กับน้องแบงค์ว่าที่มันดำจริงๆเนี่ยมันต้องดำยังไงนะคะ
ครับผม
งั้นเราไปกันเลยค่ะ ตายแล้วน้องแบงค์กำลังทำอะไรอยู่คะ
วอร์มครับพี่ก่อนลงน้ำก็ควรจะวอร์มสักนิดนึงเดี๋ยวเป็นตะคริวนะพี่เนาะ
ถ้างั้น ถ้างั้นเดี๋ยวน้องแบงค์ก็สอนพี่บอมเบย์วอร์มด้วยดีกว่านะคะ
อ่าโอเคครับเนี่ยมามาได้เลยเลยโอเคครับล็อกแขนได้
อ่าเริ่มยังไงก่อนเลย อ๋อล็อกเองนี้ใช่ไหม
อ่าดึงข้างครับ
อ่าข้างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าดึงให้อ่า
อ่า
ครับผม แล้วปกติครับจะมันจะมีดำน้ำอยู่สองประเภท คือดำน้ำตื้นกับดำน้ำลึกครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนพี่กับดำน้ำตื้นโอเคครับ
คุณผู้ชมค่ะถือว่ายังปลอดภัยอยู่นะคะดำน้ำตื้นนะคะดิฉันจะเป็นวาฬเกยตื้นหรือเปล่านะคะ
<laughs> งั้นเราไปแต่งตัวเนาะพี่เนาะ
ได้เลย
การใช้แว่นนะฮะคือมันจะมีตรงจมูกใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าแล้วเวลาเราหายใจครับ เราจะไม่แบบ แบบเวลาเราลงน้ำปกติอ่ะเราจะเผลอหายใจทางจมูกถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเราก็เลยแบบ
เปลี่ยนมาหายใจทางปาก
หายใจทางปากโดยใช้ท่อครับ
อ๋อ
อ่าสมมติแบบน้ำเข้าท่อใช่ไหม
อ่าฮะ
ปึ๊บแบบนี้เราก็จะหายใจไม่ได้ถูกปะ
อ่า
วิธีการเคลียร์ก็แบบเป่าแรงๆ
เอาแรงๆอ่ะ
ก็แบบ แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ต่อไปเป็น ฟินนะครับ หรือตีนกบอ่า เราจะไม่ตี บนผิวน้ำมันก็จะไม่มันจะไม่ไปครับ มันไม่ตีใต้น้ำเกินไป เราจะตีประมาณปิ่มๆน้ำแบบประมาณเนี้ย
อืม
อ่า มันก็จะดีดดีดเราตัวไป
อืม
อ่า ครับผมพร้อมยังครับพี่
พร้อมแล้วค่ะคุณครู
ไปเลยครับพี่
แจ็ค แจ็ครถจะไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าวันนี้นอกจากที่จะได้ความสนุกสนานนะคะยังได้ความรู้เกี่ยวกับการดำน้ำตื้นอีกด้วยนะคะสำหรับน้องๆท่านใดที่สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมคณะนี้ถือว่าเป็นที่น่าสนอกสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับช่วงต่อไปนะคะจะพาน้องแบงค์เนี่ยไปเช็คของนะคะจะสนุกสุดๆยังไงตามกันไปดูในช่วงต่อไปได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเช็คของนะคะเรามาเช็คความสามารถของน้องแบงค์นะคะว่าน้องแบงค์เนี่ยจะเก่งและก็ช่ำชองในเรื่องบาสได้จริงหรือเปล่าน้องแบงค์ค่ะพี่อมเบย์อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าตอนที่ไปแข่งบาสมหาลัยเนี่ยได้ซักซ้อมอะไรที่นี่เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ซ้อมหนักไหมคะตอนนั้น
ก็จันทร์ถึงศุกร์เอ่อประมาณห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่ม
ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มแล้วมีรางวัลอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างตอนนั้น
มีแบบเขาดึงตัวไปแข่งให้ครับ แบบผมไปเล่นบาสฟิลิปปินส์ให้ก็เป็น เอ็ ม วีพี
ว้าว
ของ ลีกนั้นนะครับ
ก็คือจัดที่ไทยแต่ว่าแข่งกับเพื่อนเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเขาแบบจัดเอ่อคนฟิลิปปินส์ที่อยู่ในภูเก็ตอย่างเงี้ยครับ
เลิศแล้วก็ดีเหมือนที่ดิฉันบอกตั้งแต่ตอนแรกไหมคะวันนี้นะคะอยากได้น้องแบงค์เนี่ยมาสอนพี่บอมเบย์ชูดบาสหน่อยเพราะพี่บอมเบย์ไม่มีความสามารถเลยเพราะว่าแขนเราเท่าแบบก้านบัวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องกีฬาเท่าไหร่วันนี้มาสอนหน่อยนะ
ครับ
ลำบากนิดนึงนะ
ครับผม
จับยังไงก่อน เพราะปกติพี่จับอย่างนี้อะค่ะ
อ่าจับ
อย่างนี้อย่างเดียว อันนี้ใช่
<laughs> ก็จับประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้นะ
อ่าแล้วก็ปล่อยลูกไป ประมาณนี้
อ่า คุณผู้ชมไม่ต้องทายเลยนะคะ ว่าจะลงหรือไม่ลง ลุ้น เก้า
อ่า
เห็นไหมบอกแล้วนี่ว่าอย่าทาย ไม่ถูก <laughs> เอาใหม่แบงค์แล้วแล้วพี่ต้องย่อยังไงอะ
อ่าย่อปุ๊บพอ ก็ปล่อยไป
ย่อย่ออย่างนี้แล้วก็ปล่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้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 โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะให้แบงค์เนี่ยมา challenge กับพี่บอมเบย์ดีกว่า แต่ว่าในฐานะที่แบงค์เป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยพี่บอมเบย์ก็ขอให้แบงค์ออมให้นิดนึง โดยการให้แบงค์เนี่ย ชูตบาสให้ลงจำนวน สิบห้า ลูกด้วยกันในเวลา ยี่สิบ วินาทีสำหรับพี่บอมเบย์ก็ขอออมให้นิดนึง โดยที่พี่บอมเบย์จะมาชูตตรงนี้แล้วก็ให้ได้ห้า ห้าลูกแล้วกันเนาะห้าลูกก็ยากมากเถอะแบงค์
โอเคครับ
ห้าลูกภายในระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีเช่นกัน พร้อมไหม
พร้อมครับ
เริ่ม เกินคาดมากนะฮะว่าน้องแบงค์สามารถทำได้ถึง สิบเจ็ด ลูกด้วยกัน ปรบมือให้น้องแบงค์หน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เป็น ห <laughs> หนักใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้เพราะว่า
บอลอื่นไม่มีล้มเลยมีแต่ลูกเบอร์หก
เราต้องโยนให้ได้ตั้งห้าลูกแน่เราไม่ได้โกงน้องเลยนะคะแต่เราต้องโยนให้ได้จริงๆในห้าลูกแล้วก็โยนตรงนี้ด้วยซึ่งมันยากมากๆต้องทำไม่ได้แน่เลย สำหรับวันนี้นะคะน้องแบงก์ก็ได้ไปทั้งหมด สิบเจ็ด ลูก ส่วนดิฉันก็ไม่น้อยหน้านะคะได้ไปทั้งหมด ห้า ลูก ดีใจหน่อยเถอะ สำหรับวันนี้นะคะก็เหนื่อยสนุกแต่ก็มีความสุขมากๆนะคะอุ้ยเหงื่อไหล วันนี้นะพี่บอมเบย์ขอขอบคุณน้องแบงค์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะในวันนี้นะคะ และขอบคุณสถานที่สวยๆจากสปอร์ตคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะคะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ จะพาทุกท่านไปกินอะไรและไปกินที่ไหน ตามกันมาเลยจ้า บ๊ายบาย แต่ ช่วงนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คอิน
เช็คบิล
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแหลมหินซีฟู้ดนะคะ
ซีฟู้ด
และข้างๆน้องเบย์ก็เป็นพี่ออยเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออยช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อวรณารังสินทุรัตน์นะคะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของคุณบัณฑิตสันติกุลนะคะ เป็นศิษย์เก่าของทาง
คณะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ คณะการบริการและการท่องเที่ยวค่ะ
พี่ออยค่ะวันนี้พี่ออยเตรียมอะไรให้กับพวกเราบ้างคะ
วันนี้มาชิมอาหารพื้นเมืองภูเก็ต ห้าเมนูด้วยกันนะคะ เป็นสุดยอดเมนูล้วนๆเลย จะมีแกงส้มปลาเก๋ายอดมะพร้าวนะคะ ปูดำผัดพริกไทยดำ กุ้งแชบ๊วยผัดน้ำมะขาม เบือทอดน้ำพริกกุ้งเสียบ
พี่ออยค่ะ ตอนนี้ท้องร้องจอกๆแล้วค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ออยมากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรียกได้ว่าพี่ออยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้เราจริงๆนะคะวันนี้ก็ขนมาทั้งทะเลภูเก็ตเลยนะคะหลากหลายเมนูมากๆนะคะวันนี้นะคะแต่จะให้กินคนเดียวก็คงจะไม่สนุกอะเนาะเดี๋ยวขอเชิญตัวช่วยดีกว่านะฮะ มาเลยแต่ ก็มีสองท่านด้วยกันนะคะที่มาช่วยชิมกับเราในวันนี้นะคะคนแรกเป็นพี่ดาวหนึ่งในทีมงานของเรานะคะแล้วก็พี่ภูเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้นะคะวันนี้เราจะมากินอะไรกันบ้างครับพี่ดาวเมนูอะไรบ้างเอ่ย
เยอะมากเลยค่ะขนมาทั้งทะเลอย่างที่น้องบอมบอกนะคะก็เอ่อเริ่มที่เมนูแรกเลยดีกว่า มันจะเป็นอันนี้ก่อน
นี่
โอเค
อ่า
อ่า
น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ แล้ว
น้ำพริก
กุ้งเสียบอ่า
ก็ใช่ เมนูถัดไปก็คือแกงส้มปลาเก๋ายอดมะพร้าวนะคะ
โอเค
ปลาเก๋านี่ต้องเป็นปลาน้ำลึกใช่ไหมครับพี่ดาว
ลึกค่ะน้ำทะเลน้ำทะเล
ลึกสัก ลึกสักสามเมตรอย่างนี้ลึกหรือยังคะ
ไม่แน่ใจ
น่าจะยังไม่ลึก
ลึกไม่ลึกเออ
<laughs> เมนูถัดไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
เป็นกุ้งแชบ๊วยผัดมะขามนะคะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
แล้วก็ อันนี้ไว้สุดท้ายแล้วกันอ่าอันนี้อันนี้
อันนี้สุดท้ายอันนี้อันนี้
อันนี้ยากสุด
อ่าใช่อันนี้เป็นปูดำผัด
นี่คืออะไรเอ่ย
ปูดำผัดพริกไทยดำค่ะ
อืม
ใช่หรือเปล่าต้องสคริปต์มาใช่หรือเปล่า
ปูปูตัวใหญ่มาก
ถูกต้องค่ะ
เออ
<laughs> เมนูสุดท้ายนะคะ ที่หากินได้ได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ
อ่า
คืออะไรคะพี่ภู
อันนี้คือเบือทอดครับเมื่อกี้พี่ออยได้มาคือเบือทอดครับมันเป็นเอ่อคืออะไรนะ จำไม่ได้อะไรล่ะ พืชที่อยู่ในน้ำครับ ก็คือเอามาทอดกับกุ้งให้เป็นเบือชุบแป้งนะครับผมคือหากินยากมากมีที่นี่ที่เดียวในภูเก็ตประมาณนี้
มันมันชื่ออะไรนะไอเนี่ย
คือช้องหญ้าช้อง
อ่า
หญ้าช้องแล้วกินกับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มช้อ
น้ำจิ้ม
น้ำช้อคือน้ำจิ้มอะไรครับ อ่า
อ่าโอเค
นี่ประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะชิมเมนูไหนกันก่อนดีครับพี่ดาว
เริ่มจากเอาแบบซอฟต์ๆก่อนไหมกุ้งไหม
ครับนี่ครับกินสดไหม
คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่
ดูขนาดค่ะ
ฝ่ามือ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ไม่หวานมากเกินไปแล้วมีรสชาติที่แบบ กลมกล่อมละมุน
เมนูต่อไปอะไรครับ ให้คุณบอกอ่าคุณคุณดาวเลือก
ปู ปูไหม
โบก็ได้
โอเค
คือปูเนื้อแน่นมาก
สด
อร่อยมากครับ
ถือว่าสด
ใช่
โอเค
อันนี้ แล้วก็เมนูต่อไปครับ
เมนูสำหรับพี่เหมาะกับพี่ก็น่าจะเป็นน้ำพริกอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวหนูยกให้
ผมว่าแกงส้มดีกว่าขอเป็นแกงส้มดีกว่า ให้พี่ดาวแกงส้มดีกว่า
พี่ดาวค่ะน้ำแกงส้มมันข้นมาก
สีสดมากโอเคชิมค่ะ
คือเปรี้ยวปากอะค่ะตอนนี้
ถ้าแบบนี้นะเอาข้าวเปล่ามาเลยเนาะ
เออ
เอาข้าวเสิร์ฟเสิร์ฟข้าวเลย
อืม
เดี๋ยว
ดีกว่า
มีอีกสองเมนูชิมไปครบก่อน
โอเค
อันนี้คือ
น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับพี่ดาว
โอเค
ประดิษฐ์ประดอยนะคะที่นี่
เดี๋ยวพี่โมเมจะตักให้ดูนะคะว่า กุ้งเยอะมาก
อืม
อ่า
กุ้งเน้นๆนะแต่ว่าขอกินนิดนึงนะ
นั่นนิดนึงนะคะ
นิดนึงนะคะ
คือคุณบอมกินแต่กุ้งนะครับ
ฟินอ่ะพี่ดาวอันนี้ดี
เมนูสุดท้ายค่ะ
เบื่อทอด
อันนี้ก็คือ signature ของจังหวัดภูเก็ตนะครับถ้าเป็นแถวอาตรังสงขลาพัทลุงเนี้ย
ใช่ ครับ
ไม่มี
จะใช้เป็นใบเล็บครุฑไม่ใช่ใน
ถูกต้อง
อ่า
ตัวของเบือนะฮะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าอิ่มมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ทุกเมนูก็เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงแล้วก็ทุกได้กลิ่นของความสดของทะเลอะฮะ
อืม รสชาติดีด้วยค่ะ
วันนี้ รสชาติดีมากๆนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน
แหลมหินซีฟู้ดค่ะ
แหลมหินซีฟู้ดครับผม
เป็นอย่างสูงนะฮะ
โอเคครับเขาตั้งอยู่ที่สะบัมภูเก็ตครับผมแหลมหินซีฟู้ดนะครับผมใครมาภูเก็ตอย่าลืมมานะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้นะฮะก็ต้องขออนุญาตปิดรายการไว้เพียงเท่านี้นะฮะและอย่าลืมทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะรายการทัวร์ลงทางช่อง PSUCONNEXT ทุกวันเสาร์ที่สอง
Connect
สองของเดือน
ของเดือนนะคะวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ